คนมีที่ สาวคนไหนยังไม่มีผัวเสียงดังๆไม่มีทั้งหมดเลย โอ้โหนวลน้อง ฟ้า ตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเจ้าได้หรือไม่ น้องเรือตัวก็โดนไล่ น้องว่าเจ้าหัวใจน้องก็ไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เจอ เจอเธอไม่กล้าพูดจาสัก มาแม้ว่านาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา เมียเขาคงจะควงน้องอ่อน ที่จอดเหมือนคนจรจัดลันมา หนักเมาก็เคยเจ้ามา การตาที่ขอมาด้วย
เออมา อ่ะเสร็จสิ้นภารกิจครับทุกคน
ต้องช้ำใจอย่างแน่นอน ฉันจะไม่ขอเธอรอ ไปก่อน อดอ้อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อน สงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ้อนไว้ มาห้าปี ขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉัน ว่านานใจ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วง หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ลองลองนะเอออย่าให้ฉันเกิดเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูป หรือรังเกียจฉันนั้นมันกำบ่อต่อ สงสารเธอหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน ขอบคุณค่ะ ปลุกเสกแล้วด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โหมองชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ เห็นหน้าพ่อแม่เลย ขออนุญาตใส่แว่นนะคะจะได้แบบว่ามองเห็นหน้า พ่อแม่ทุกท่านเลย รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหมอต่อ สงสารเถิดน้องจะให้ฉันรอไปถึงไหน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ แล้วก็ช่วยกันร้องเมื่อตะกี้ ฟังเพลงต่อกันเลยจ้า ยังรอดูกันอยู่ใช่ไหมจ๊ะ อย่าเพิ่งข้ามตอนรีบกลับบ้านยังไม่จบโชว์เลยนะคะ เพราะว่าท้ายโชว์เรามีอะไรดีๆเด็ดๆให้ลุ้นกันนะคะ อ่าพ่อแม่ขา หนูขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเห็นคุณครูกับย่าคุยกันมาในรถ ว่า มันมี อ่าเกิดเหตุแบบเหมือนน้ำท่วมนะคะ จังหวัดลำปาง ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่กรุงเทพก็จะเป็นเขต เหมือนจะเขตอุดมสุข นะคะถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะหนูขออนุญาตส่งกำลังใจนะคะไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวไทยแฟนเพลงต้นข้าวนะคะและแฟนเพลงศิลปินพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตที่ ไม่ค่อยดีอะเนอะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู้ๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะผ่านไปได้ค่ะ พวกเราจ๋า เสียงปรบมือส่งไปถึงพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่ประสบเหตุการณ์อยู่ตอนนี้ดังๆเลยจ้า ขอบคุณค่ะ มีเพลงเพราะๆมาฝากอีกสักหนึ่งเพลงช่วยหนูร้องด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะคะหนูขอบคุณแล้วก็ขอโทษจริงๆนะคะวันนี้อยู่ถ่ายรูปด้วยไม่ได้ ใครมีลูกหลานเรียนอยู่กน กาญจนานุเคราะห์ยกมือขึ้น ยกมือหน่อยพรุ่งนี้มีประชุมผู้ปกครอง มีทั้งหมดสามช่วง สามวันด้วยสามวันรวดเลย หนูต้องร้องเพลงทุกวันเลย ในการประชุมผู้ปกครอง เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า เจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นหนูต้องขอโทษด้วยนะคะพรุ่งนี้มีงานเช้า ที่ไม่ได้อยู่ถ่ายรูปด้วยจริงๆหนูตื่นไม่ไหว เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเออ พอพอดุ เดี๋ยวพอดุนะคะตื่นตื่นสาย ต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษมากๆจริงๆพ่อแม่จ๋า ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รัก แล้วก็เอ็นดูต้นข้าว เสมอมานะคะ หนูสัญญา ว่านักร้องเปิดหมวกคนนี้นะคะ จะมอบเสียงเพลง เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะพ่อพ่อแม่ ตลอดไปช่วยกันร้องเพลงสุดท้ายดังๆแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแฟลช โยกไปพร้อมๆกัน กับบทเพลงนี้ค่ะ เปิดเปิดแฟลชเลยถึง